สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ฮักแพงสุหม่องสุแจเนาะค่ะเนาะ วันนี้ลิลลี่มีเมนู แซ่บๆเนาะค่ะ นี่คือลิลลี่จะทำข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะคะ เป็นน้ำยาธรรมดาน้ำแจ่วธรรมดาเนาะค่ะ นี่คือปลาทูนึ่ง นี่จะใช้ปลาทูนึ่งเนาะค่ะ นี่คือรสดีน้ำตาลผงนัว กระเทียมเผาหอมแดงเผาพริกเผานี่คือรากผักชีนะคะ นี่ก็จะ ตำทุกอย่างนี้เข้าด้วยกันแล้วก็จะแกะเอาเนื้อปลาทูนะคะ ไปตำใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะไปละลายในน้ำ ต้มปลาทูที่ต้มไว้ ก็คือเซ็ตเนาะค่ะเนาะ ค่ะปลาทูป่นใส่กับ พริกกับกระเทียมหอม ก็ออกมาเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาก็เฮ็ดได้กินง่ายๆเนาะค่ะ สำหรับคนต้องการ ลดความอ้วนนะคะไม่ชอบกะทินะคะ ค่ะนี่ก็จะไปละลายในน้ำเดือดเนาะค่ะ ก็จะเป็นน้ำแจ่ว โอเคนะคะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของ น้ำแจ่วเนาะค่ะน้ำแจ่วกินกับข้าวปุ้น ของยายลิลลี่เนาะค่ะเนาะ นี่จะ ทำกินประจำเนาะค่ะคือน้ำแจ่วนี่ จะไม่เบื่อนะคะ ถ้าน้ำกะทินี่กินครั้งหนึ่งเนี่ยก็อิ่มไปเป็นเดือนสองเดือน แต่น้ำแจ่วเนี่ยกินได้ ทุกวันก็ได้เนาะค่ะ นี่คือผักกินกับถั่วงอก และหอมปีนะคะ มื้อนี้ ก็มาลุ้นกันอีกเนาะค่ะว่าลิลลี่ มีหมูกินอยู่บ่เนาะ <laughs> ไม่จะกินคนเดียวเปล่าเปลี่ยว <laughs> ตะกี้สิบบาทเนาะซ้ำนี่
อืม บ่ได้ให้เห็นหน้าเด้ บ่
นะครับ
มันเฮ็ดเสื้อผ้าได้เหรอ
เฮ้ยเห็นกันบ่ บ่เขาอยากให้เจ้าทาย ของกินเลยนะ
อืม ไปตัดเอาเด้อ
มาเด้อค่ะเด้อ มีเยอะมีเยอะ เจ้าคือสิกินบ่ได้เนาะมาพริก
พริกกินบ่ได้
ไปกินคนเดียว
อืม ช่วงนี้คลั่มแห้งเลย คลั่มมากเลยกินไม่กินพริก
ค่ะถึงหน้าตาจะไม่สวยแต่เด็ดนะคะ
<laughs> เด็ดพริกใช่ไหม
เด็ดเข้ากัน อ้าว ตักตรงนี้ให้หน่อย น่ากินมากๆ มาดิ มาค่ะมา บ่เฮ็ดหยังเนาะสองสาวนี่
ไม่จะกิน
สองยายนี่บ่เฮ็ดหยัง
กินเป็นกินเลย กินยังเรามาเนี่ย
ข้าวปุ้นน้ำแจ่วค่ะ
แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเลย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน เป็นกระเพาะอยู่ได้หากินกับปุ่น
กินโลด
<laughs> พิษอยู่บ่
ต้องคือ อืม ใส่อยู่บ่
อร่อยแซ่บ
กินนี่เนาะตอนนั้น
อืม
ตอน เปิดช่องใหม่ๆสูงไปอะเนาะ สูงขึ้นมาเมื่อไหร่มัน มันหานาที
<laughs> ขนาดแล้วทีอะ ตอนนี้ไปได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ
มักมักถั่วงอกกับข้าวปุ้น
อืม มักสมพักมักผักกาดดอง
ถั่ว มันมีถั่วนำ มีถั่วฝักยาวนำ
ฝีมือเจ้ลิลลี่ แซ่บจ้ะ มาเด้อมาเด้อ อืมเพิ่นหิวได้อเนาะบ่เว้าบ่ปากบ่จา
ต้องใส่น้ำหน่อยค่ะ
บ่อยากใส่ลายอย่ามันแสบกระเพาะยังวะ กินยาก็ยังว่าเป็นกระเพาะ
ค่ะ อืม
เลือดก็ยังกินข้าวกับน้ำปลา <laughs> กินข้าวกับน้ำปลานะจ๊ะ
พอดีพอดีแล้วหุ่นสิดีบัดนี้
เออคุณสิดีไปเมื่อหนาวะ
บางคนเพิ่นว่า นี่ดีหน้ากลมเบิด
<laughs> เพราะอะไร
กินหลาย
<laughs>
ดำหน้าแล้วก็จ่อยดอกพี่น้อง
เพราะว่าออกเหือออกแห้งเนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ถนอมกำลัง
อืม
โซ่แต่หมักพริกเนี่ย คุณนึงกินบ่ได้
อืม
ทุกคนสิแปลกใจเนาะค่ะว่าเจ๊ฟ้ามาหยังทุกมื้อ มาเฝ้าเอากระโปรง
เจ๊ฟ้า เจ๊ฟ้าว่าเอาผ้าถุงเอากระโปรงจ้ะนี่เจลิลี่บอกว่าอยากจะเข้าบบุจักถือไว้เลยจ้ะเจ๊ฟ้าจะบ่จำบ่ได้ ได้แล้วจ้า สวยมากค่ะ เจลิลี่ก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะว่าเพิ่นตัดให้ สวยค่ะ
บ่ได้
กอดไว้ก่อน
บ่ได้เอาค่าบริการเด้อก็ตามให้
จ้า
ไปใส่เด้อ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะคะ กอดไว้ค่ะพี่น้อง <laughs> กอดผ้าถุง <laughs> หลายคนบอกว่าคือมักแต่สีนั่นนี่มักสีอกหัก มันสวยไม่รู้เป็นอะไร ชอบ
ม่วงบ่
เขาเอิ้นม่วงไหม
กุหลาบ
เขาเอิ้นสีหยัง
ชมพูอมกุหลาบบ่
ชมพูอมกุหลาบบ่
กุหลาบอมชมพูไหม
อืมชมพูอมกุหลาบกุหลาบอมชมพู
คันมะม่วงก็บ่แม่น
อืม อืม
กินเบิดเด้อ
ค่ะ
เขาสิว่า เขาเจ้าสิว่าข้อยเฮ็ดบ่แซ่บ
<laughs>
อืมคักอยู่
แซ่บ อย่าลืมเด้อถอนกาสิสิว่าถอนการูปหัวใจนำ <laughs> ลงไปถอนเป็นอยู่อะไรเจ้าฟ้า
อ้าวเจ้าก็เห็นอยู่บ่
ฮะเห็น
ในในในกล่องนะ
เห็น
แต่ก็ตัวน้อยได้ซะ
<laughs> โอ้ยกินกับบุญมาทวนกันหัว <laughs> ว่าถึงกินข้าวปุ้นผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นอยากอายเด้อ กินน้ำกันแบบเนี้ย <laughs> คันผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นคุยกันเพิ่นจีบกัน
อ้าว
<laughs>
มีนิทานอยู่เด้อัน
เออสิสอนนิทานไหม
อันเพิ่นไปอั่นไปซัง ไปกรุงเทพบ่ไปเพียงว่า
<laughs> เออ
เฮาเฮ็ดอะไรต้องเฮ็ดนำโลดเพิ่น
เออ
เพิ่นกินข้าวปุ้นแล้วเพิ่นสเพิ่นสมัครนะ ออกมาทางนั้น
อ๋อ
<laughs> ทางผู้ดัง
อ๋อทางดังเหรอ
เออ
เนาะอืมจะแมงค่ะ
ผู้นั้นก็เฮ็ดนำ <laughs> โอ้ยคนเอ้ย
โอ้ยเจ๊เจ๊ พออิ่มเลย
<laughs>
ก็ได้ว่าข่อยกำลังมีความหักว่านี่ข่อยก็บ่
หืม
แสดงว่าข่อยกำลังมีความหักที่สันเนาะ อิ่มเลยพี่น้องเลย กำลังแซ่บ แซ่บบ่เจลลี่เนี่ย
ครับ ของโปรด บ่ค่อยใส่กะทินะ
อืมแม่นยัง
เฮ็ดแบบนี้กินมัน นี่นะเขาเอิ้นข้าวปุ้นน้ำแจ่วสูตร แม่ยาย
อืม
แม่ยายแต่กี้เลาสิเฮ็ดแบบนี้ให้กิน อันนี้มันบ่มีกระชายนะใส่กระชายให้คัก เผากระชาย
กระชายขาดตลาดละ
อ้าวบ่ได้ไปตลาด เป็นปีเลย
เพราะว่าโควิดไงเขาเอาซื้อกระชายเยอะในตลาด
บ่
ไปกินป้องกันโควิดไง
อืม
กระชายมันขายดีนะ
ค่ะ
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ เจ็ดนาที
บ่ ค่ะ เกี้ยงสอกินเกี้ยง เจ๊มุกดากินเกี้ยง ป้ามุกดา
กินหมดทุกอย่างเกลี้ยงหมดเลย
ค่ะมื้อนี้เจ้เพิ่น มาเอาชุดเนาะค่ะเนาะ
มาชุดพับไว้เลยค่ะอยากเจลลี่นัวหายค่ะ
ก็เลยนี่ดีก็พอดีนี่ดีเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะค่ะ
มาชุด
ได้ถือโอกาสกินกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
ค่ะ
จั่งใดก็ขอบคุณเด้อค่ะทุกการรับชม ทุกการติดตามทุก ไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะที่มีให้ คนขี้เหร่อยู่ทุกๆวันเนาะค่ะเนาะ
เจลลี่ขี้เล่เลยเจฟ้าสิขี่ยังสนวัตที่นี่
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่าน
สวัสดีค่ะบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ